วันนี้ก็ถ้าเป็นงานวันแรกก็ค่อนข้างยุ่งๆหน่อยเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าพี่บีมาก็คือจะมาดูความเรียบร้อยของโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็เรียบร้อยของร้านค้าเนี่ยบางร้านก็แบบเกิดอุบัติเหตุไม่มาบ้างเพราะลืมวันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการแก้ไขสถานการณ์โดยที่ขยับขยายอะไรอย่างเงี้ยให้มันพื้นที่มันต้องดูเต็มเพราะว่าการจัดอีเวนต์ในศูนย์การค้าไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่เนี่ยบรรยากาศของในในงานของเราอ่ะจะไม่ให้มี space ที่ว่างจะต้องมีแบบร้านค้าให้มัน full ให้มันเต็มจนน่าเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหลักสำคัญของการทำอีเวนต์ก็คือเราต้องทำอีเวนต์อะไรก็ได้ที่ให้ผู้คนที่เดินไปเดินมาเนี่ยสนใจงานเรามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราต้องเก็บเข้างานเรามาทั้งหมดฉะนั้นเนี่ยรูปแบบงานแล้วก็ระบบระเบียบแล้วก็จำนวนร้านค้าในงานเนี่ยเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่จะทำให้งานอ่ะน่าเดินน่าเข้าน่าเที่ยวฉะนั้นเนี่ย BNJ Organizer ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับทุกๆท่านได้นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะช่องพี่บีนะคะ BNJ Organizer ค่ะ